มันแค่หน้าเกมเฉยๆมันไม่มีอะไรหรอกเว้ยมึงคิดไปเอง
เกมแล้วเนี่ย
ไม่เห็นตกใจความกลัวมันเป็นสิ่งสร้างขึ้นด้วย
พ่อมึงไงอ่ะ
ยังไอ้เหี้ย
เอาเลยเกมหมอเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ไหนไหนใครเป็นใครใครเป็นใครไอ้บีมมึงคือคนไหนโดดดิ
ตัวนึงมันนึงคอนี่มัน
นี่ไอ้อ้วนนี่บีมไอ้อ้วนบีม
ใช่กูบีม
เจ๊เจ๊ตัวไหน
กูอยู่นี่กูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง
จะไม่อ้วนเลยเนี่ย
เอาไอ้เจ๊เหรอเจ๊เหรอ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวอ่ะ กูเข้าไปไม่ได้ กูเข้าไปไม่ได้
เจ๊เจ๊รอนี่เจ๊รอนี่เจ๊รอนี่ เจ๊รอนี่นะเจ๊อยู่คนเดียวนะเจ๊
มาเจ๊เร็วหมอแค่มดกัดเอง แค่มดกัดเอง เร็วเร็วเร็วแค่มด
ไอ้บีมาดิบีมาเลย
ลิงกี้นี่
มึงเก็บกันไกลไว้มึงไปหากันไกล
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตกกุหลาบไง
กูหลับ
ทิวลิป มา
เ
เหี้ย กูบอกให้ตอนเช้าไม่เล่นไอ้เหี้ย เล่นแต่พ่อตอนคืนอ่ะ
ดี
อยู่ไหนกันน่ะพวกมึงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวอ่านเล่นมึงอยู่นี่เดี๋ยวมึงยืนอยู่นี่เดี๋ยวกูไปเอาไอ้บีมามึงยืนนิ่งนะเว้ย
เจ๊รอก่อนเจ๊รอก่อนเจ๊กูบอกไว้ก่อนถ้าเจอมึงเก็บบอกกุหลาบผีไม่กัดเว้ยผีไม่กัด
ผีมันจะกัดกุหลาบแทนเว้ย
เป็นไร
เหี้ย
บีตามวะ
เอ๊ะมันไม่มีอะไรน่ากลัว
ไอ้ขวัญมึงก็มาเล่นกับกูดิไอ้สัตว์อยู่นอกเกมมึงชิวเลยไอ้เหี้ย
มันเต็มแล้วไอ้ควายเล่นไง
ก็เอาไอ้บีออกอ่ะใครก็ได้เอากูออกเอากูออกเอากูออก
มาดิบีมาดิมาดิ
เปิดไฟฉายไม่ได้วะ
กดที่ขวากดที่ขวาเปิดอันนั้นคือเปิดแล้ว
มันน่ากลัวจังวะ เฮ้ยมันจะไปทำพ่อมึงอ่ะ
เอา
เอาบีมหายไปไหนแล้ว
บ้านนี้ปลอดภัย
กูไม่ไหวว่ะกูรู้สึกว่ามีอะไรอยู่อ่ะ
อันนี้ safe zone safe zone
เอาไอ้บีมหลุดเหรอ
บ้านนี้ safe zone
เอ้ย กูรู้นะกูรู้นะทำไงดีเอากู
เป็นไร
อะไรอย่าง
เรมมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านอยู่ข้างล่างมัน
อินไว้ทำไมอินไว้ไม่
safe zone
เอาไม่เอาไม่ออก
ปรับเมาส์
เจ๊คนไหนเจ๊คนไหน
ปรับเมาส์ไง ไม่ปรับเมาส์ไงวะ
ไม่ปรับไม่ได้
ปรับได้
กลาง
ไอ้เจ๊คนนี้แน่น่ะ
มึงกด ESC ดิปรับไม่ได้อ่ะ
ไอ้เจ๊คนไหนเอ้ยเจ๊หัวดำแน่นอนใช่ไหมเจ๊โดดดิ
เจ๊โดดดิ
กระโดดกดกระโดด spacebar spacebar อ๋อนี่เหรอ
กลางอาณาเขตกลางม่าน
คนไหน
มึงตัวไหนมึง
เนี่ยกู
กระโดดอยู่ใช่ป่ะมึงอ่ะอ๋อนี่ไงเนี่ยเจฟ
ตามมาตามมา
เนี่ยกระโดดอยู่เจฟ
เออ
เนี่ยกูอยู่
ไม่มีอะไรน่ากลัวเจมมีอะไรน่ากลัว
ถ้ามึงออกไปนะไอ้เหี้ย
ไม่ออกมึงก็เดินเนี่ยเจฟเก็บดิดอกกุหลาบอะ
เออเก็บไม่ได้ต้องมี
เวลาต้องไป
มาเจมาเจมา
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
อยู่นี่หลังเนี่ยมา
เจมึงตาม
เดินตามตูดกูมาไอ้เหี้ย
กดวิ่งได้กดวิ่งได้เนี่ยเจฟด้านหลังเอ้ยฟูไม่ทางไม่ทางไม่ทาง
เจฟมาทางนี้เชื่อกูเหี้ยอย่าไปทางนั้นอันตรายเหี้ย
มึงไงสัตว์อันตรายไอ้เหี้ย
ตามมาตามมาตามมาเอากูเอากูเดินนำกูเดินมาเลยเอามา
เนี่ยไม่มีอะไรเนี่ยกูอยู่หลังมึงอ่ะ
เนี่ยดูกูหมุนตัวเลยนะพิ้วพิ้วพิ้ว
สบายใจนะไอ้เหี้ย
เนี่ยเจมานี่มานี่เจมานี่มา
เจฟจำได้ป่ะขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี
เจกันไกลเจมากันไกลมากันไกลเก็บกันไกล
ไกลไกลตัดดอกกุหลาบถ้ามีดอกกุหลาบผีกัดได้เว้ยผีกัดมึงไม่ตายเว้ย
ทำไมผีชอบแดกดอกกุหลาบอ่ะ
เออใช่นี่ไงตัดเลยตัดเลยเจตัดละเจ็บตัดเก็บไว้เออนั่นแหละแค่หนูก็ safe zone เลยเจ
เนี่ยอันเนี้ยมึงเห็นไหมนั่นแหละ
ไม่มีอะไร ปิดเสียงเกมไปเลยไปลิง
เห่าหาพ่อมึงเหรอตัวเหี้ยเห่า
เดี๋ยวดูดิเนี่ย
อะไรวะเดี๋ยวกูเข้าไปอ๋อเนี่ยมีที่เก็บกันไกล
เจมใครไม่มีกันไกล
กู
ไม่มี
เอ้าทำไมเหลือ3คนอ่ะอีกคนนึงอยู่ไหน
เอาพัดลม
ช่างมันเนี่ยตามว่า
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไป
เลยเข้าไปแล้วเหรอ
เออเข้าไปแล้วกูมาหากุญแจ
วิ่ง
เสียงเหี้ยอะไรวะ
เดนถ้ามึงได้กุญแจมึงไปเปิดทุกห้องเลย
เออ
อีกคนมึงอยู่ไหน
เจม
หลังมึงอะไม่ต้องห่วง
อาเจมกูให้มึงเปิด
มึงอะเปิดไอสัตว์
เดี๋ยวกูเปิดเองกูเปิดเองไม่ได้ต้องมีกุญแจ
ไอ้เหี้ยเลนเปิดให้หน่อย
แป๊บนึง
ผีมันปิดประตูบ้านนี่อ่ะเปิดให้หน่อย
หาทางเข้าก่อนแป๊บนึง
คือทำไมมึงต้องมากำจัดผีด้วยวะผีมันทำเหี้ยอะไรมึง
เออเธอหน้า
ก็มันก็เรารับจ้างงานมาไงน่าจะได้เงินหลายล้านอยู่แล้ว
ถ้าไม่ตายอะนะ
10 ล้านเนี่ยมึงมาไหม
อะไรกลัวอะไรไม่มีอะไรเนี่ยอันนี้บอกเลย safe zone เนี่ย
ทำไมเกมต้องทำให้มันน่ากลัวขนาดนี้วะ
เออตอนผีเกิดบ้านด้วยผีเกิดในบ้านด้วย
ไม่เกิดไอ้เหี้ยไม่เชื่อ
มองซ้ายเห็นเงาป่ะ
เจ๊ไปตกใจเลยอย่าตกใจเจ๊ไปตกใจคือมันเป็นแค่เงาเฉยๆไม่มีอะไร
เนี่ยกูบอกให้ถ้าทำ quest อะต้องมีเส้นต้องมีขนแม่มดเว้ยแล้วก็ตุ๊กตาแล้วก็
ขนแม่มดไอ้เหี้ยเอ้ยกูสิเหี้ยเลยเพิ่ม
เฮ้ยเจฟเตะบอลว่าวเนี่ย
คืออะไรแม่มด
ไอ้เตะไกลว่ะ
เจฟเดินไปไหน
ตายแล้วเดินไปคนเดียวไอ้
ก็เดินไปตามไอ้เหี้ยเนี่ย
เล่นมึงเอากุญแจไปเปิดยัง
อ๋อเปิดตรงไหนหน้าบ้านเหรอ
กรงหมา
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่มัน safe zone
มัน safe zone จนกระทั่งพวก
เนี่ย
กู
เดี๋ยวกูเป็นยาม
มึงอยู่ในบ้านเนี่ยมึงไม่ต้องไปไหนหรอกไอ้เหี้ยแน่เงาเต็มบ้านเลยเนี่ยเจ
กด control กระโดดไอ้เหี้ย
เออกด spacebar ก็โดดได้อ๋อเมาส์กูเมาส์กู
อะไรวะ
ว่าไงน้องเงา
ไม่กูขยับเก้าอี้ได้เจฟ
เล่นไปเปิดในห้องลับ
ขยับเก้าอี้ได้
นี่ตามกูมาตามกูมาตามมาออกมานอกบ้าน เดี๋ยวกูพาไปกลุ่มหมา
ไอ้เพื่อนเราก่อนเพื่อนเราก่อนหากันไกลคนหากันไกลกันไกลกัน
เปิดประตูทำไมปีเดี๋ยวผีมันเข้า
กูอยากได้กันไกลอ่ะเพื่อน
ก็นี้มันบ้านผีไม่ไอสัตว์
ไม่ safe zone
กูจะหากันไกลก่อนเพื่อนเราไปหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวกู body block มึงไงขังไว้เลย
ไอสัตว์ถ้าผีมันเกิดบนหัวกูได้ไอ้เหี้ย
จ้าอยู่ไหนจ้า
เออมันเกิดไม่ว่าพวกกูตายก่อนมึงตายทีหลัง
กันไกล
ไอเหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูแป๊บนึงกูเซตทางกันลงก่อนเวลากูจะถอดหูฟังอีกได้ถอดง่าย
เย้ยคอนเทนต์ดี
ๆแป๊บนึงเดี๋ยวกูจะกลายเป็นไทเลอร์วันประเทศไทย
แกกูใจเหี้ยเลยมึงหาไกลได้ยังเนี่ย
ไม่เจอ
พวกมึงมีเส้นมีขนแม่มดยัง
มีแล้วแต่ไม่มีกันไกล
ใครไม่มี
กูไม่มีไอเจฟก็ไม่มี
กูมี
ใช่เหรอ
ไอ้ชั้นสองมีเต็มเลยเว้ย
ไปหาขนแม่มดไว้แล้วต้องเอาไปทำพิธีแล้วก็ปักแม่งเลย ตรงนี้ก็มีนี่บนโต๊ะเนี่ย
ไหนวะ
เออแต่ไอ้ถ้าเกิดมันจะดึงตัวสุดท้ายคือมึงอย่าเพิ่งวางเลยคือ
งั้นกูไม่มีอ่ะ
เหี้ยอะไรตอนนั้น
อีกอันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเงาไอ้เหี้ย
ก็แค่เงา
ก็เงาตัวเองไงอะไรของมึง
ไม่ใช่เงามันนี่
อ๋อ
เลนกุญแจบ้านอยู่ไหน
กุญแจบ้านเอาอยู่ที่กู
ไม่เปิดห้องก่อน
อะไร
อะไร
สัตว์
อะไร
ไอ้แว่นปิดประตูแรงอันนี้เสียงไม่ดีแกล้งเจฟ
เหี้ยเลยเปล่า
ไหนเปิดตรงไหนเปิด
กูไม่เข้าใจไอ้พวกเด็ก
ห้องลับอ่ะ
พวกมึงอย่าเปิดประตูกันดิ
เปิดเหี้ยอะไรไม่ได้เปิด
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้แว่นกูไม่มีขนเหี้ย
มึงไม่เอาดิ
ตามมาตามมาตามมาตาม
โอ้เมื่อกี้กูบอกให้อยู่
อยู่ชั้นสอง
เฮ้ยมึงจะไปไหนไอ้สัตว์
เมื่อกี้
ไอ้
เอ้าเก็บไงอ๋อเก็บแล้วเก็บนานแล้วเหี้ย
พี่ขวัญมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ไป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 
เลนเปิดประตูก่อนเลนมาดิ
เปิดไหน
เปิดห้อง
หลังอุ่นแน่นอนเจฟเหี้ยมีกู
อ๋อนี่เหรอเอ้ยเปิดอยู่เปิด
อยู่หลังกูใช่ไหม
เออเปิดแล้วผีออกไอ้ยังมานะทุกคนตามกูมากูมีกุญแจ
ไปตามไป
อาซาวิน
มันกระตุกด้วย
ราติการตัวเฮียอะไรเนี่ย
กบกบ
อบอบ
เนี่ยไม่ใช่น่ากลัวเจฟเนี่ยก็เหมือนหลังบ้านกลัวเจฟเนี่ย
เดินอ้อมมาอยู่เนี่ยหลังบ้านเป็นเงี้ย
หลังบ้านมึงมีแต่ต้นไม้ตายเหรอไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไรเหี้ยรถต้นไม้อะ
เหี้ยรถต้นไม้แล้วตายทั้งตาย
เหี้ยเป็นกฎไอ้สัตว์
เปิด
ไปตัดทางมากดชิกกดชิก
ตามมา
กดชิกนี่
ตัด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 เออทุกคนตัดมาใช่ไหม
เทียว
เจฟตัดยังตัดยัง
ก็ไม่ยังคือมันจะได้ดำๆมาเว้ย
มันจะปลดล็อกอาชีพไม่ได้เจฟ
แทบได้จะเป็นอยู่ตัดไปยัง
ตัดมาแล้ว
โอเคตามมา
ทีนี้มันก็ตามมาเว้ย
ทำไมว่าหาหมาไม่มีหางเหรอ
เออไปที่สุสาน
นี่ไงเวลาหมาแบบเจ้าของต้องการก็ตัดหางมันหางกุดไง
เออแล้วก็ตัดในนี้ไปตัดในนี้
แต่มึงเห็นกล้องโง่ๆใช่ไหมเออ กดคลิก
เจ๊ระวังไอ้เจ๊ไอ้เจ๊เมื่อกี้มันเก็บเหรอ
ไม่กู
อ๋อโอเคโตรีบหนีเลยอยู่นิ่งๆห้ามอยู่นิ่งๆห้ามอยู่นิ่งๆ
แต่มึงหาทุกคนหาคนตัวละอันนี้
โอ้ยไอ้เชี่ยแมลงวันเกาะแขนไอ้สัตว์
เร็ว
เอ้าล้ม
เออมันเอาตุ๊กตาคืนนี่อ่ะเร็วเก็บใครไม่มีเก็บ
กู
เนี่ยมันหาคนแล้วเนี่ยมาเร็วมาเร็ว
เข้าบ้านเก็บเข้าบ้านเอา
เจฟหลับตาหลับตาหลับตา หลับตาเจฟหลับตา
นี่มาของกูไปแล้วเนี่ยเห็นปะ
เนี่ยหยิบแล้วมึงวิ่งเข้าบ้านไปเลย
เจฟกูจะสะดุดขามึงด้วย แต่มึงจะสะดุด
เนี่ยใครยังไม่มีใครไม่มี
ช่วยกู
เนี่ยที่อยู่กับมึง
เออวิ่งเข้าบ้านเลยวิ่งเข้าบ้านดิมาตามมา
ไฟฉายส่องมันไฟฉายจะส่องมันเห็นเว้ยเวลาที่แบบมันจะวิ่งมาหามึงเว้ยตอนที่มึงมีตุ๊กตา
เลย
ไปลงไปกูอยู่หลังมึงเจฟไม่ต้องห่วง
ลงมาไม่ต้องกลัวเจฟ ด้านหลังไม่มีอะไรหรอก
มึงมีดอกไม้อยู่ไม่ตายหรอก
ลงมาถ้าเกิดไอ้เจฟตอนดอกไม้เสียคือหน้าจอมันจะเป็นสีลุงเลยเว้ย มากูจุ่มแล้ว จุ่มเลยเพิ่งปั่นมาจุ่มเลยเพิ่งปั่น
ไปเยซูอะเจฟเนี่ย
เลยเก็บไว้เลยถือไว้เลยถือไว้
คือถ้าเกิดจุ่มไว้คือมันจะไม่เอาคืน
เจฟเก็บเหรอ
คือในระหว่างที่มึงจุ่มเสร็จ พวกมึงรีบจุ่มก่อนพอมึงจุ่มเสร็จใช่ป่ะคือมึงไปหาของมันยืนก่อน
เจฟไปไหนมานี่มานี่ วิ่งไปวิ่งตรงไปมึงทิ้งไอ้เจฟได้ไงโอ้
เจฟไปไหน
ยัง
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
เจฟกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
มันอยู่ที่เดิมไอ้เจฟอะ
ไม่กลัวไม่กลัว
อยู่ที่เดิมเลยเฮียวิ่งออกไปก่อนไอ้เจฟ
ยังเงาตัวใหญ่เลย
เจฟวิ่งตรงไปวิ่งตรงไป อ่ะเดี๋ยวกูวิ่งตรงไปอ่ะเดี๋ยวกูวิ่งตรงไปมา
ปักกันด้วย
ตามมาตามมาอย่าพึ่ง
ยังไม่ปักเหรอ
ขึ้นมา
อย่าเพิ่งปักอย่าเพิ่งปักทุกคน
อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เพิ่มพอจุ่มเสร็จแล้วเพิ่มไอ้เพิ่มไปหาของไปพอดีต่อเลยไปซี
ได้
มึงวิ่งช้าๆดีเฮียตามไม่ทันหน่อยอะไร ไปวิ่งตามไป มันเป็นในบ้านหลิวไป
มึงก็รอสิมึงรอมึงคำว่าเวทอ่ะ W I A T A A I T
ไอ้เพิ่มไอ้เพิ่มไอ้เพิ่มกูจะปักแล้วนะเว้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราทุกคนได้ก่อนเราค่อยปักเว้ยปักพร้อมกัน
อะไรของแม่งวะอ๋อเฮียอะไร
เนี่ยมึงขาดอะไรบ้างหางหมามีขนตุ๊กตาไหมพุ่ง
ไม่มี
ไม่กูไม่มี
เดี๋ยวไปเอาเว้ย พอเอาเสร็จปุ๊บมึงก็เอาลงไปข้างล่างตรงห้องน่ะห้องที่เอเลนเฮียเออแล้วมึงก็ไปจุ่มในบ่อแล้วมึงก็เก็บไว้แล้วเดี๋ยว
เอาไปเอาดิ
ไม่มันเปิดประตูไม่ได้ผีแม่งล็อกไปเฮีย
แล้วจะไปเอาไงอ่ะ
ล็อกก่อน
อ๋อกูไม่มีเจ๊ก็ไม่มี
เออก็รอไงเดี๋ยวค่อยออกไปไงก็ผีอ่ะเนี่ยผีเปิดแล้วเนี่ยเอาวะ
ไปมึงไป เจ๊ไปวิ่งตามไป
ไอ้เหี้ยผีไม่แคมป์เหรอวะ
เออผีไม่แคมป์เกมนี้ผีไม่แคมป์เนี่ยมึงเด็ดตุ๊กตาเสร็จใช่ไหม
โอ้ยเหี้ยมึงอย่าบังดิ
ไหนวะกูไม่มี
เจ๊มึงลองหันหลังดิ
พ่อมึงตาย
สวนมีเยอะอยู่มึงเดินหาแถวหลุมศพอ่ะเออพอมึงดึงเสร็จปุ๊บมึงวิ่งกลับเข้าไปในบ้านเลย
ไอ้ขวัญ
เดี๋ยวกูไปหาหางมาก่อน
แล้วถ้าประตูบ้านปิดก่อน
วิ่งกลับไป
เชี่ยเสียงอะไรวะ
มึงเห็นว่ามันเป็นเงาอ่ะเมื่อกี้มันเป็นเงาเว้ยถ้าเกิดมึงส่องเจอเงาให้มันวิ่งหนี
เจฟวิ่งไป
แป๊บนึง
นี่
ผีสองตัวเว้ยมีตัวแม่มดกับตัวที่จะเอาตุ๊กตาคืนนี่อ่ะ
ปาเจฟทำเวลาทำเวลาทำเวลา
ไอ้บีมไอ้บีมไอ้บีม
วิ่งกลับไปห้องเดิมมันไม่มาเนี่ย
มึงรู้ป่าวว่าตัวเนี้ยคือมันจะมองตามแล้วนะเว้ยมึง
เอ้าตัวกูวาร์ปได้เหี้ยเลยวะ
หลัง
เออเจฟ
เออนั่นแหละเกมแปลกๆหน่อยเฮีย
แล้วก็ไปชุบห้องเดิมใช่ปะ
ถ้าจุ่มห้องเดิม
เออ
มาจุ่มไว้เว้ย
จุ่ม
ไม่ถ้าเกิดจุ่มแล้วคือตัวมันเป็นสีขาวไปตกแล้วคือ
ใช่ไปชั้น
กระโดดหาพ่อมึงกูนึกว่าผีกระหังไอ้สัตว์ อะไรวะมันบอกว่ามันต้องการส่วนผสมเพิ่มไอ้เหี้ย
อ๋อมึงไม่ตัดหางหมาเอ้ยเจ๊ไปเอาขนแม่มดขนแม่มดขนแม่มด
ขนแม่มดอยู่ชั้นบน
หมดเลยเหี้ยมึงเจอแน่ นี่
คนแม่มดอยู่ชั้นบนน่ะอยู่ชั้นสองอ่ะ
พ่อมึงตายไอ้สัตว์
เอามาของมึงไป
เอาไปหยิบตุ๊กตามาอีกปะ ไม่มีอะไรผีไม่มาไอ้เหี้ย
เออผียังไม่ออกผีแม่มดแม่มดจะไม่ไอ้เหี้ยไม่เดินไปแล้ว ตุ๊กตาแม่งลอยได้
ตามมาตามมาตามมาเจ๊ตามมาเจ๊ตามมา
เป็นไงไอ้เหี้ยไม่
เจ็บขาดอะไรเจ็บขาดอะไร
กู
ขาดขนขาดขนเนี่ย
ขาด
หมอยแม่มดกับอะไรนะ
รีบขนก่อน
ตามมาตามมาตามมา
หาข้างบนไอ้เหี้ยชั้นสองมีเยอะไอ้สัตว์
อันนี้เหรอหน้าแม่มดไม่เห็นหน้า
เออ
ไม่ขนเนี่ยขนเนี่ยเออเก็บยังเก็บมาใช่ป่ะปาเจ๊ไปตัดไอ้ตุ๊กตากัน
ตุ๊กตา
เสียง
อีกทาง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 
ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้เนี่ยตามกูมาดิ ไปไหนไปไหนเจ็บ
วิ่งออกไปวิ่งออกไปวิ่งออกไป
มาออกมา
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าหนังมาเวลไอ้สัตว์
ไปแย่ละนี่ไง
ไป
ไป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 ชุบเร็วเร็วเร็วไอ้โตมึงชุบยัง
ชุบแล้ว
นี่เดี๋ยวทุกคนทำยีเลยเดี๋ยวชุบเสร็จแล้วทุกคนไปหาของ
ของเลย
หาไอ้เนี่ยขนหมาขนแม่มดกับหมาเออคือมึงชุบเสร็จแล้วมึงต้องไปหา
ไอ้ขวานมึงอยู่ไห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 น
หลังมึงอ่ะ
ก็หลังมึงอะทุกคนเลยเหี้ย
วิ่งน้ำไหมเหี้ยอยู่ไหนอะไรมึง
เออชุบ
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊คลิกกดคลิกเข้าไปที่บ่อ
คลิกดิ
คลิกแล้ว
มึงไม่ได้เอาตุ๊กตามาเหรอ
เออว่าเจ๊เป็นตุ๊กตา
ไอ้ตุ๊กไหนตุ๊กตามึงอ่ะ
กูมากูเนี่ยมันขึ้นว่าเอามา
กดคลิกดิคลิก
You already have a enchant door of twin
เอ้า
เอาโดนไปตอนไหนอ่ะ
อ๋อมึงมีแล้วมันมีแล้วมันมีแล้วมันมีแล้ว
เอาลงเมื่อกี้มันทองของใครไปอ่ะเอามีทุกคนแล้วเหรอ
เออมีทุกคนแล้วแหละ
งั้นก็ไปกูปากคนแรกแล้วกูไปไล่เหี้ยผีเกิดแล้ว
ไปอะไรเนี่ย
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้มึงปักดิเจมมึงปักก่อน
วิ่ง
ปักปักแล้ววิ่งเลย
ปักปักเจ็บเจ็บปัก
มันหนีไปแล้ว
แล้ววิ่งเลย
ปักก่อนเจมมึงปักก่อน
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
วิ่งเร็วๆกูอยู่หลังมึงเร็วๆวิ่งตามมาเร็ว
เดี๋ยว ปักก่อน
เร็วมันไม่ได้ปักเร็วไม่ทันเร็วไม่ทันนี่
ปัก เออปักก่อนผีกัดมึงไม่ได้ถ้ามึงไม่ได้ปักอ่ะถ้าตุ๊กตาอยู่กับมึงผีไม่กัดปักก่อน
มากูลงไปมากูลงมาแล้ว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 
ไอ้ยังงั้นเจม
แว่นกูต้องไปหานะ
มึงอย่าปักเลยเหี้ย
ไม่มึงหาของเหมือนเดิมหมดเลยเว้ย
เหมือนเดิม
ไม่แต่ถ้ามึงมีตุ๊กตา enchant แล้วแบบหาขนแม่มด
เจ๊ปักยังเจ๊หนีเลยเจ๊มึงหนีเลยเจ๊มึงหนีเลย
เนี่ยเดี๋ยวผีมันจะมาเลย
ขาดแค่ตุ๊กตา
พี่ควันพี่ควันพี่ควัน
เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเจฟ
ข้างล่าง
ไหนวะ
มันอยู่ข้างบนแล้วมันอยู่ข้างบน
เอ้า
ช่วยกูช่วย
ไปตอนไหนวะ
ชั้นบนไว้มั้ง
เออตามมา
เดินไม่ได้กูเดินไม่ได้กูติด
เออ
ไหนเจฟชั้นบนไหน
มาเจ๊ตามมาตามมา
เจ๊อยู่กับเลนเจ๊อยู่กับเลน
ตามไปเดินตามกูไปเดินตามกู
ออกนอกบ้านกันหมดแล้วเหรอ
ไม่กูอยู่ในบ้านกูอยู่ชั้นบนแล้ว
มาเจ๊มาคนเจ๊มาคนเจ๊มาคน
เจฟนี่
เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยเราเหลือตุ๊กตาอีกสี่ตัวเว้ยเราแค่ปักพร้อมกันแล้วก็ชนะแล้วเว้ย
เจ๊มาขนเจ๊มาขนอยู่นี่เจ๊มาตอนนี้เอาขนนี่
มันมีแล้วมันมีแล้วมันมีทุกอย่างแล้วขาดแค่ตุ๊กตา
เออไป
ผลนะเอาหางมา
เออกูหามา
หางหมากูมีแล้ว
เปิดมึงล่องหน
อ่ะงั้นกูไปเอาก่อนเนี่ย
ไปตัวไปเอากู
เดี๋ยวกูหาขนแม่มดก่อนเนี่ยเราปักแค่สี่ตัวเราปักพร้อมกันหมดเลยอ่ะแล้วเราก็ชนะ เชื่อกูไม่ดอกกุหลาบไม่ไหว
น้องมาน้องไม้ไหนจ๊ะ
เห็นไหมไม่เห็นน่ากลัวแบบที่มึงคิดเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์ หัวใจจะวายไอ้เหี้ย
ไม่มีหมาไอ้ไม่มีหมาไม่มีผีเจ๊มันไม่โผล่หรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ไหนว่าหมา
มันจะไม่กัดผู้หญิงเว้ยมันจะกัดผู้ชายคนแรกเว้ย
ใครผู้ชายวะ
เจ๊เป็นผู้หญิงมันไม่กัด
เนี่ยเจ๊ตามกันมา
เจ๊ผู้หญิงไม่กัดหรอก
หาหมา
ดอกกุหลาบอ่ะ
ไม่มีหมา
ก็หมาหายหมดเลย
หมาอยู่หน้าบ้านหลังบ้านไม่มี เหี้ยกูไปหาดอกกุหลาบก่อนนะครับกูไม่มีดอก
เนี่ยแว่นไหนว่าหมา
หน้าบ้านมึงเดินเดินดูในแมปเนี่ยมันอยู่สักที่นั่นแหละ หมาเยอะแยะไอ้เหี้ย
งั้นกูต้องวิ่งออกทางดิ
ไม่มี
เออมึงวิ่งออกไปเล่นอะไรหรอไอ้เหี้ยผีไม่ตามมึงหรอไอ้สัตว์มันตาม
หมา
ต้องเพลงนี้ให้แม่ง
เล่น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 
อะไรกูอยู่นี่เจ๊กูอยู่นี่เจ๊อยู่นี่อยู่นี่มาแล้ว
ก็เลยอยู่กับมัน
มึงอย่าห่างกูสิวะมันกู AFK แน่สัตว์
เราเคยตามมึงตามมึงตาม
เนี่ยกูได้หางมาละหาตุ๊กตาอีกใช่ป่ะ
ตุ๊กตาอยู่หลังๆเยอะแยะเยอะไอ้เหี้ย
เจ๊ตอนนี้มันขาดแค่ตุ๊กตาใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็ไปชุบใหม่แล้วก็ปักใหม่แค่นี้หรอ
ใช่เออแค่นั้นแหละแต่ไม่แต่มึงต้องปักว่ามันไอตอนกูเล่นกับไอ้เปื้อไม่โคตรยากเลยเพราะว่าไม่มีแค่สองคนไง
อ่ะเนี่ยกูหยิบมาเนี่ยครบเซตแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออไปจุ่มเลยไปเร็วเลย
จุ่มแล้วถือไปก่อน
เอาอะไรอ่ะ
เจ๊มาเจ๊ปิ้งมาเจ๊อยู่ไหนวะ
กูอยู่นี่หลังมือ
ตอนนะ
คือกูยังมีอีกชีวิตใช่ไหม
ตุ๊กตาก่อนเออ เจ๊ผีเกิดผีเกิดข้างกูระวังระวังระวังผีเอากูผีเอากู มันเอาดอกกุหลาบไปแล้วเจ๊มา
ไว้เหี้ยตกใจหมดเลย
ไอ้เหี้ยแว่นโอ้กูไม่ทันไอ้เหี้ยหยิบมาอีก
แจกขาเลยเดินตามหลังกูเอามึงกับมันนี่เอง
เออเปิ้ลกูไอ้เปิ้ลเมื่อกี้กูเสียชีวิตไปเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกมันกินกูไปแล้วรอบนึง
โอ้ย
ตุ๊กตาเฉยๆตุ๊กตาเฉย
เล่นเล่นเล่นมาเอากูเฮ้ยเหี้ยเล่น
ไอ้เจฟ วิ่งไปวิ่งไป เจฟขาดเลยเจฟขาดเลย
ขาดตุ๊กตา
ไปเอาดอกกุหลาบก่อนเอาดอกกุหลาบก่อน
นี่ไม่กลัวเลย
ไม่เจฟยังมีอยู่ดอกกุหลาบมาหยิบมา
เนี่ยมาทองอ่ะ
กูไปหาดอกกุหลาบก่อนเนี่ย
หยิบเนี่ยหาแถวนี้ดูมี
อ๋อปวดหลัง
เจฟอยู่ไหนวะเออ
เฮ้ยพีทมาแล้ว
หามา
ได้แล้ว
เออปาวิ่ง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 มา อ้าวกูโดนแดกไปเลยไปเลย
กูติดไอ้เหี้ย
ติดผีมึงติดผี
เอ้าติดเจฟไอ้เหี้ย
มึงตามมาเออมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนไอ้ตัวเอ้ยดอกกุหลาบ
ติดเลยวะ เจฟอยู่ไหนวะ
กูกำลังวิ่ง
ไปดู
มึงมาได้จังหวะดีเลยเว้ยพีทมึงดู
แต่ว่าเห็นไอ้เจฟเล่นเกมผีฮะ
ขอบคุณนะ กูได้ กูได้ Royal Clutch แล้ว
ไอ้พวกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะ
มันคุ้มไหมไง ไปเชียงใหม่กูไม่ได้ซื้อเชียงใหม่กูสั่งเอา
แล้วก็ปักเจฟปัก เอ้า you must spell to finish คืออะไรวะ
รอก่อนรอก่อน ได้ทุกคนยังได้ทุกคนยัง
เนี่ยกูยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ไม่กูได้แล้ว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 
กูยังไม่ได้กูยังไม่ได้
อ๋อกูหลับกูหาย
เล่น
ก็มันแดกมึงแล้วไง
เอาไอ้ที่มันเอาไปแล้ว
มาไปแล้วอะไร
ก่อนใครไม่ได้ออกไป
อ๋อกูยังไม่ปักเลยอ๋อ
มันจะส่งโค้ดในโตมันตรงไหน
เออ
ในอีเมลที่สมัคร
โอ้ชิตโอ้ชิต
ไปใครยังไม่หลับใครยังไม่มีตุ๊กตาไปเอาอีกอันเดียวไอ้เหี้ย
เจ๊ไปเจ๊ไปเจ๊ไปเจ๊คนเดียว
ให้กูก็ได้ให้กูก็ได้ให้กูไปปักก็ได้
โอเคได้ได้
เฮ้ยมันกินกูมันกินกูมันกินกู
เจฟมึงลอง
เจฟดอกกุหลาบยังไม่หายใช่เปล่า
หายแล้ว
ตามมาตามมาตามมา เจ๊ตามมาเจ๊ตามมามาดอกกุหลาบมาคนมาดอกกุหลาบ
เดี๋ยวดอกกุหลาบก่อน
เจ๊ตามมาพี่ตายอ่ะ
พี่ไอกับพี่เบนเล่นอ่ะ
ตามมานะตามมานะ นี่เอานี่เอานี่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 ดอกกุหลาบมานี่ตาม
ปักตัวสุดท้ายนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เหลือกี่ตัวเหลือ3ตัวแล้วเมื่อกี้ใครปักไป
กูไอ้ตัวปักแล้วไอ้เปิ้ลมีไอ้เปิ้ลมีกับตัวใช่ป่ะ
ไม่กูยังไม่ปักตัวแรกเลยกูลืมไอ้เหี้ย
เอาแล้วเมื่อกี้ใครปักไอ้เลนเหรอ
ไม่
โอ้กูว่าแล้วกูติดที่อะไรติดรากไม้พวกกูอ่ะ
เดี๋ยวลากไม้
เดี๋ยวแม่ตอนนี้มีใครมี
กูปักเลยนะกูปักเลยนะ
กูมีเอ้ย
เดี๋ยวรอเจ๊ก่อนรอเจ๊ก่อน
รอ
ไม่
ไม่ไอ้
เกิดไอ้เหี้ย
ไอ้ตงได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เนี่ยไอ้โตเนี้ยเนี่ยไอ้โตเนี้ย
รอก่อนรอก่อนไอ้ปื้มมีใช่ป่ะ
กูมี
ไปปักความมันด้วยไปนึงรอก่อนรอก่อนมาแล้วมาแล้ว
ขาดอีก1 2 3 4 5 6 7
ไม่มันขาด3ชิ้นขาด3อันมึงกดแท็บดู
3 2 1ปักเลยนะ
เจฟเก็บดิเก็บ
ปักเลยปักเลยปักเลย
ทำไมวิ่งจำบาดิ วิ่งเจฟวิ่ง
วิ่งเย้วิ่งเย้เย้
วิ่งวิ่ง
วิ่งก่อน
วิ่งวิ่ง เราต้องไปไหนต่อ
หมดแล้ว
นั่นแหละ เราต้องไปไหนต่อ
เหี้ยแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
ที่ไม่เห็นเก้าอี้แล้วได้ปะ
อ้าวเอากูแบกไปหมดแล้ว
เอาไปหมดอยู่ไหน
อ๋ออยู่
ไหนอยู่ไหน
อยู่ไปเล่นเนี่ยอยู่ไปเล่น เนี่ยไม่มดไม่กล้ากลัวเจฟดูดิเนี่ยไม่มีผีตัวเลย
นี่ไงเจฟเนี่ย
เอาหายไปไหนแล้วเอาอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สัต
ว์
มึงทำกูหัวใจจะวายอีดอก
เอาขึ้นรถ
ไม่มีอะไรเลย
เล่นเล่นเล่นกูเอาได้ปะกูถือได้ปะ
เล่นมันมีสองจบไม่ใช่เหรอ
เออมีสองจบ
ไม่อย่าเผาไอ้สัตว์อย่าเผาเอาให้
ไม่กูว่าอีกจบหนึ่งอ่ะมันโยนลงน้ำเว้ย
เอาแบบไหน
เอ้ยโยนลงน้ำโยนลงน้ำ
อย่าไม่เอากูไม่เอากูขอ
หรือมึงอยากลากติด หรือมึงอยากเอาผีไปขัง เอาผีไปขังดีกว่าไม่อยากรู้เรื่องราวอ่ะ
เออเอาผีไปขังไว้
ไปขังก่อนไปขังก่อน
อยากรู้ story อ่ะ
นี่จบ
เดี๋ยวมานอกรอบอีกรอบก็ได้ไอ้เหี้ยนี่หัวใจจะวายแล้วสัตว์
เอาผีไปขังกันเจฟ
เออเห็นไหมเนี่ยเจ๊เห็นน่ากลัวเลยเหี้ย
เออเนี่ยในผีหลอกมึงไม่มีสักตัว
เออเหี้ย ว่ามึงยังไม่โดน jump scare เลยมัน
โดนเลยเหี้ย
ยังไม่โดนถ้ามึงโดนมึงจะกลายเป็นหนูไอ้เหี้ย
อ๋อแบบไอ้หนังเหี้ย
ลา ลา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 
เนี่ย easy
เอาลบเลย
เรียบร้อย
ไหนแม่มึงมาทำเองแม่สัตว์
เจฟด้านหลังอาจจะมีไททันก็ได้นะเว้ย
เอากูเข้าไปในรถกูเข้าไปในรถ
อุ้ยเข้าไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้บ้าตกแล้ว
ไม่ตกแล้ว
กูไม่มองกูไม่มองกูมีตากูมีตาเหี้ย
เออเจ๊มันมีคำสแกนนะเจ๊ปิดตารอเลยอ่ะ
จบแบบไหนมันดีกว่ากันวะ
เอออีกแบบนึงก็ดีกว่าเว้ยเพราะว่ามัน อีกแบบนึงคือมันเป็นการช่วยผีเว้ย
อ๋อ